4 ระยะอาการเข่าเสื่อม ระยะที่ 1 นะคะ คุณสามารถทำกิจวัตรประจำวันได้อย่างปกติเลยค่ะ อาจจะมีการขึ้นลงบันไดหรือทำท่าทางบางอย่างที่ทำให้เข่ารู้สึกเสียวแปรบๆบ้างนะคะ ระยะที่ 2 นะคะ เราก็ยังทำกิจวัตรประจำวันปกติของเราได้ แต่ว่าเวลาที่เราทำท่าเฉพาะอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการลุกแรงนั่งแรงเดินแรงเนี่ยจะรู้สึกเจ็บแป๊บตลอดเวลาค่ะ ระยะที่ 3 นะคะ เริ่มมีอาการเจ็บแปรบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำกิจวัตรประจำวันต่างๆ เริ่มมีอาการที่ชัดเจนขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการที่เราตื่นนอนมาแล้วก็ลุกจากเตียงปุ๊บเจ็บเข่าเลยทันที สักพักหนึ่งก็หายไป เรียกว่ายังใช้กิจวัตรประจำวันได้อยู่ แต่ยังมีอาการอยู่นะคะ ระยะที่ 4 นะคะ ระยะนี้เนี่ยต้องรีบมาปรึกษาคุณหมออย่างเร่งด่วนเลยค่ะ เพราะว่าเป็นระยะสุดท้ายแล้วนะคะ ไม่สามารถทำกิจวัตรประจำวันอะไรใด ๆ ได้เลย จะลุกจะนั่งจะนอนจะทำอะไรขยับตัวหายใจก็ยังเจ็บเข่าค่ะ แต่ถ้าเกิดกลับไปเช็คตัวเองใน4ระยะแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอยู่ในระยะไหน โดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นระยะแรกเนี่ยจะยิ่งทำการรักษาได้ไวขึ้นนะคะ ที่ EVERGROW.WELLNESS นะคะ เราก็เป็นศูนย์ชำนาญเฉพาะเรื่องของกระดูกเข่าแล้วก็ข้อนะคะ ถ้าเกิดมีอาการอยู่ในระยะไหน อย่าลืมทักแชทมาแชร์ประสบการณ์ของคุณ หรือขอคำปรึกษากับทีมแพทย์เฉพาะทางได้เลยนะคะ